รองผู้ว่าเผยสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันที่เชียงรายล่าสุดระดับน้ำลดลงเจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปช่วยเหลือประชาชนได้ทุกจุดแล้วพร้อมเตือนประชาชน เฝ้าระวังติดตามต่อเนื่องอีก7วันข้างหน้าที่คาดว่า จะยังมีฝนตกหนักอยู่ วันที่ 27 มิถุนายน 68 ผู้สื่อข่าวรายงานถึงความคืบหน้ากรณีเกิดฝนตกหนักจนทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก และน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่อำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายล่าสุดการให้ความช่วยเหลือต่างๆได้เข้าถึงพื้นที่ทั้งหมดแล้ว โดยนายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่าจังหวัดเชียงรายได้มาตั้งศูนย์ประสานงาน และอำนวยการให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่แล้วสถานการณ์ล่าสุดระดับน้ำลดลงแล้วสามารถเข้าไปช่วยเหลือประชาชนได้ทุกจุดผู้ป่วยติดเตียงที่ติดอยู่ในหมู่บ้านบางส่วนช่วยนำออกมาส่งไปให้ทางโรงพยาบาลดูแลแต่บางส่วนขออยู่ที่บ้านก็ได้ช่วยย้ายขึ้นสู่ที่สูงแล้วอีก7วันข้างหน้านี้คาดว่าจะยังมีฝนตกหนักอยู่ จึงต้องเฝ้าระวังกันต่อไปฝากไปถึงประชาชนขอให้ติดตามสถานการณ์และติดตามคำเตือนจากทางราชการด้วย ที่บ้านแม่เปาใต้หมู่ที่ 16 ตำบลแม่เปาอำเภอพญาเม็งรายอีกหนึ่งหมู่บ้านที่ถูกน้ำป่าไหลหลาก และน้ำท่วมฉับพลันมีฟาร์มไก่ชนขนาดใหญ่ถูกน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมอย่างฉับพลันได้รับความเสียหายอย่างหนักเพราะว่าไก่ชนที่เลี้ยงไว้มีทั้งจมน้ำตายและบางส่วนก็ไหลไปกับน้ำรวมแล้วกว่า 1,000 ตัวแต่ละตัวมีมูลค่ามากกว่า 2,000 บาท และบางตัวที่เป็นตัวท็อปหรือตัวเก่งมูลค่าหลักแสนก็มี ทางด้านสำนักงานปภ.จังหวัดเชียงรายได้สรุปสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าจังหวัดเชียงรายเกิดฝนตกหนักจนมีปริมาณน้ำฝนสะสมสูงพื้นที่ อำเภอพญาเม็งรายวัดได้ 317.5 มิลลิเมตรอำเภอเชียงแสนวัดได้ 198.5 มิลลิเมตรอำเภอเวียงชัยวัดได้ 154.0 มิลลิเมตรอำเภอเวียงเชียงรุ้งวัดได้ 148.5 มิลลิเมตรอำเภอเชียงของวัดได้ 145.0 มิลลิเมตรและอำเภอเทิงวัดได้ 134.5 มิลลิเมตรเกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ 5 อำเภอ 10 ตำบล 32 หมู่บ้านมีบ้านเรือนราษฎร ได้รับผลกระทบ 4,405 ครัวเรือนถนน 3 จุดสถานบริการสาธารณสุขได้รับผลกระทบ 2 แห่งพื้นที่นาข้าวถูกน้ำท่วม 500 ไร่ความเสียหายอื่นๆอยู่ระหว่างสำรวจรายละเอียดของความเสียหายมีดังนี้ ที่อำเภอพญาเม็งรายตำบลตาดควันหมู่ที่ 4 น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมโรงเรียนบ้านเรือนราษฎร 200 ครัวเรือน และสะพานถูกตัดขาดไม่สามารถสัญจรได้ตำบลแม่เปาหมู่ที่ 1 2 3 6 11 12 14 16 20 น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมขุนห้วยแม่เปาบ้านเรือนราษฎร 3,705 ครัวเรือนโรงพยาบาล สตางแม่เปาได้รับผลกระทบ1แห่ง และถนนถูกตัดขาดไม่สามารถสัญจรได้ ต่อแม่ตำหมู่ที่ 2 7 80 น้ำท่วมเข้าบ้านเรือนราษฎร 500 ครัวเรือน ที่อำเภอเวียงชัยตำบลผาหมู่ที่ 1 3 7 13 น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่เกษตรหมู่ที่ 1 และถนนทละ 1,326 กิโลเมตร 12 875ถึง13 300 เส้นทางไปอำเภอพญาเม็งรายน้ำท่วมสูงรถไม่สามารถสัญจรผ่านได้ ตอดอนศิลาหมู่ที่ 10 น้ำท่วมพื้นที่เกษตรนาข้าว ประมาณ 500 ไร่ที่อำเภอเชียงแสนตำบลบ้านแซวหมู่ที่ 4 11 12 น้ำเข้าท่วมบริเวณถนนไม่สามารถสัญจรได้ที่อำเภอเวียงเชียงต่อทุ่งก่อหมู่ที่ 6 7 15 ต่อป่าซางหมู่ที่ 5 6 7 10 14 ต่อดงมหาวันหมู่ที่ 4 น้ำเข้าท่วมโรงพยาบาลเวียงเชียงเชียง และเข้าท่วมพื้นที่เกษตร และบ้านเรือนราษฎร และอำเภอเทิงตำบลเวียงหมู่ที่ 20 น้ำเข้าท่วมบริเวณถนนโรงพยาบาลเทิง